อ่ะต่อไปนะคะ เราจะนำร้อยละไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหากันแล้ว เราดูโจทย์ข้อที่สองค่ะ ซื้อเครื่องเสียงราคา แปดพันห้าร้อย บาท แต่เราเนี่ยจะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ อันนี้คือราคาเครื่องเสียงที่ร้านตั้งไว้ก่อน ทีนี้ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละเจ็ดหมายความว่ายังไง ถ้าสินค้าราคาหนึ่งร้อยค่ะ เราต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มอีกเจ็ดบาท ทำให้เราต้องจ่ายเงินหนึ่งร้อยเจ็ดจากราคาเดิมหนึ่งร้อยเนาะ เขาก็เลยถามว่า เมื่อรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเครื่องเสียงชุดนี้ราคาเท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้เราจะต้องวางแผนว่าเดี๋ยวเราจะตั้งสัดส่วนโดยที่ จำนวนใดอยู่ข้างบนจำนวนใดอยู่ข้างล่างค่ะ อ่ะ เราก็เลยลองมาแปลจากตรงนี้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละเจ็ดที่ครูจูนอธิบายไปเมื่อกี้ก็คือ เดิมเนี่ย เครื่องเสียงราคาหนึ่งร้อยบาทเนาะ พอเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นราคาที่คนซื้อต้องจ่าย หรือ จะพูดว่าคนขายเนี่ยจะต้องขายก็ได้ อ่ะ เราก็เลยใส่ไป เสียภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละเจ็ดก็คือของเดิมหนึ่งร้อย แต่คนซื้อต้องจ่ายหนึ่งร้อยเจ็ด อ่ะ ทีนี้มาดูต่อ แต่ทีนี้ราคาเต็มๆของเครื่องเสียงเนี่ยมันคือ แปดพันห้าร้อย คือราคาตรงไหน ก็คือราคาเดิมที่ได้ตั้งไว้ เราก็เลยส่วนด้วย แปดพันห้าร้อย แล้วโจทย์ถามว่าราคาที่รวมภาษีแล้วเนี่ยราคาเท่าไหร่ไม่รู้ไง ให้เป็น x ค่ะ เหมือนเดิมเราเช็คก่อน x สวยหรือยัง x อยู่ข้างบนสวยแล้ว นั้นเราจะคูณ แปดพันห้าร้อย ไป เราก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยเจ็ด คูณ แปดพันห้าร้อย แล้วเราก็ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะ เท่ากับ x จากนั้น ศูนย์ สอง ตัวตัด ศูนย์ สอง ตัวปึ๊บ แล้วเราก็เอา หนึ่งร้อยเจ็ด คูณกับ แปดสิบห้า ให้เวลานักเรียนคิด สอง วินาทีค่ะ อ่ะ คิดได้แล้วเนาะ เราก็จะได้ เก้าศูนย์เก้าห้า เท่ากับ x แต่หน้านี้ขอความร่วมมือนิดนึง เนื่องจากเป็นโจทย์ปัญหาค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการดังนั้น เมื่อเราได้ x แล้วเราต้องดังนั้นเนาะ ดังนั้นโจทย์ถามว่าอะไร รวมภาษีแล้วเครื่องเสียงชุดนี้ราคาเท่าไหร่ เราก็ตอบแบบที่เราเข้าใจก็คือ ดังนั้น เครื่องเสียงชุดนี้ ราคา เก้าพันเก้าสิบห้า บาท นักเรียนค่ะ อันนี้เป็นเลขหลักพันเนาะ อย่าลืมใส่ลูกน้ำนะคะ อ่ะ ต่อไป ไปข้อ สี่ ค่ะ มาลีซื้อแอปเปิลมาขาย สี่ร้อยแปดสิบ ผล ปรากฏว่าขายไปได้แล้วเนี่ย สองร้อยสิบ ผลเนาะ คำถามก็คือ มาลีขายแอปเปิลคิดเป็นร้อยละเท่าไรของแอปเปิลทั้งหมด โจทย์ต้องการว่าขายได้เท่าไรจากทั้งหมดนั่นเอง ดังนั้นเวลาเราตั้งสัดส่วนเราก็จะเป็น ขายส่วนด้วย ทั้งหมด อ่ะ เราลองมาเขียนสัดส่วนกันนะคะ อ้าว ขายไป สองร้อยสิบ ผล ขายไปแล้วนะ สองร้อยสิบ ผลจากทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ ผล โจทย์ถามว่าเป็นร้อยละเท่าไหร่ก็คือร้อยละ x หรือ x ส่วน หนึ่งร้อย นั่นเอง x สวยหรือยังคะ x อยู่ข้างบนคือสวยแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเอา หนึ่งร้อย ขึ้นไปคูณค่ะ ก็จะกลายเป็น สองร้อยสิบ คูณ หนึ่งร้อย ส่วนด้วย สี่ร้อยแปดสิบ เท่ากับ x อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าอะไรตัดได้ นั่นก็คือ ศูนย์ ตัดได้ค่ะ มีอะไรตัดได้อีกคะ เจ็ด ไงคะ เจ็ด ตัดไม่ได้เนาะ เอา สาม ตัด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม ตัด สี่สิบแปด สาม หนึ่ง สาม เหลือเศษ หนึ่ง สาม หก สิบแปด อ่ะ มี เจ็ด มี หนึ่งร้อย ส่วนเป็น สิบหก ใช้แม่อะไรตัด ใช้แม่ สี่ ตัดได้อีก สี่ สี่ สิบหก สี่ สอง แปด เหลือเศษ สอง สี่ ห้า ยี่สิบ อ่ะ ต่อไปมีส่วนเป็น สี่ ตัดอะไรได้ ถ้าตัดไม่ได้ทำยังไง เราก็เอาตัวเศษคูณกัน เจ็ด คูณ ยี่สิบห้า ได้ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้า ค่ะ แต่เรามีส่วนเป็น สี่ แสดงว่าเราจะเอา สี่ ไปหารนะคะ อ่ะ เรามาทดกัน สี่ สี่ สิบหก เหลือเศษ หนึ่ง ชัก ห้า ลงมา สี่ สาม สิบสอง เหลือเศษ สาม ทำไงอ่ะ ตัวที่ดึงลงมามันหมดแล้ว ไม่ต้องกังวลค่ะ ใส่จุดแล้วเติม ศูนย์ ทีนี้เมื่อเราใส่จุดแล้วเราสามารถเติม ศูนย์ ได้เรื่อยๆ เท่าที่จำเป็นเนาะ อ่ะ สี่อะไรได้ ยี่สิบ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด เหลือเศษ สอง เติม ศูนย์ อีก สี่ ห้า ยี่สิบ หมดแล้วค่ะ ลงตัวแล้ว เราก็จะได้เป็น สี่ สิบสาม จุดเจ็ดห้า เท่ากับ x แต่เราพิจารณาก่อน ข้อนี้เกี่ยวกับเรื่องแอปเปิล แต่คำถามถามว่าร้อยละเท่าไหร่ แสดงว่าร้อยละมีสิทธิ์เป็นทศนิยมได้ไหม ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับว่าขายแอปเปิลได้กี่ผล แล้วมาตอบ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ผล แปลว่าแอปเปิลของเราไม่เต็มลูก นั่นหมายความว่าให้เราคิดไว้ก่อน เฮ้ย เราอาจจะคิดผิดก็ได้นะ แต่ข้อนี้เป็นร้อยละตอบได้ค่ะ เราก็เลยตอบดังนั้น ประธานคือใคร คือมาลีค่ะ มาลีทำอะไรคะ ขาย สิ่งของที่ขายก็คือแอปเปิลได้ โจทย์ถามเป็นร้อยละค่ะ ร้อยละเท่าไหร่คะ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า เมื่อมีร้อยละแล้วนะคะ ลูก ลูกไม่ต้องใส่ผลตรงนี้นะคะ อันนี้เท่ากับเป็นหน่วยของเขาแล้ว อ่ะ ต่อไปค่ะ ไปที่ข้อหกค่ะ ข้อหก โจทย์มีอยู่ว่า สมศรีเนี่ยได้รับดอกเบี้ยนะคะ ครึ่งปีแรก จากธนาคารเป็นเงิน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินฝากทั้งหมด อธิบายตรงนี้ก่อน หมายความว่าดอกเบี้ยเนี่ยที่ได้คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ คืออะไร คือถ้าสมศรีฝากเงิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ สมศรีจะได้ดอกเบี้ยเนี่ย ห้า บาท อ่ะ ทีนี้ถ้าเราจะไปถอนเงินออก แสดงว่าเราได้เงินรวมเท่าไหร่ ก็คือ หนึ่งร้อยห้า บาทนั่นเองเนาะ แต่เราไปดูที่โจทย์ถามกันดีกว่า โจทย์ถามว่าว่า แสดงว่าสมศรีเนี่ยฝากเงินไว้กี่บาทนั่นเอง อ่ะ ข้อนี้สิ่งที่เราต้องใช้จากโจทย์ เมื่อกี้เราบอก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ดอก ห้า จากเงินฝาก หนึ่งร้อย ใช่ไหมเอ่ย อ่ะ นั้นเรามีดอกแล้ว เดี๋ยวเราจะหาเงินฝากกัน เราก็เลย ดอกเบี้ยแล้วกันนะคะ ต่อไปส่วนด้วยเงินฝากนั่นเองนะคะ อ่ะ ขอขยับนิดหนึ่ง เราได้ดอกเบี้ย ห้า บาทจากการฝากเงินไว้ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งของสมศรีได้ดอกเบี้ยก็ไว้ด้านบนค่ะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่เงินฝากไม่ทราบค่ะ เราก็เลยให้เป็น x x สวยไหมคะ อยู่ข้างล่าง ไม่สวย เดี๋ยวเราสลับที่กับ ห้า นะ เราก็จะได้ว่า สองพันเจ็ด ร้อยห้าสิบ เอาหนึ่งร้อยขึ้นไปคูณ แล้วก็สลับที่ x กับห้า หมายความว่าเอาห้าลงมาหารแล้ว x ไปอยู่ตรงนี้แทนนะคะ หนูก็เอาห้าตัด ห้า หนึ่ง ห้า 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 ยี่สิบห้า เหลือเศษสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า ทีนี้ลงตัว ห้า เลยไปหารศูนย์ได้ศูนย์ ห้าร้อยห้าสิบ คูณหนึ่งร้อย มันก็คือห้าร้อยห้าสิบ แล้วเติมศูนย์เข้าไปอีกสองตัวนั่นเอง อ่ะ เราก็เลยตอบ ดังนั้น สมศรี มีเงินฝากธนาคาร กี่บาทคะ ห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แน่นอนเลขเกินหลักพัน อย่าลืมใส่ลูกน้ำให้ครูจูนด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวหนูต้องมีการบ้านเป็นข้อคี่ แต่ให้นักเรียนแก้โจทย์ข้อห้าก่อน เปลี่ยนจาก สามสิบห้า คนเป็น สามสิบหก คนค่ะ